Brothers and sisters, when we start giving,
พี่น้องทุกคนครับเมื่อเราเริ่มเป็นผู้ให้
something powerful happens in our hearts.
คุณจะเห็นเลยว่ามันมีบางอย่างที่มีพลังมากๆเกิดขึ้นในหัวใจของเรา
We are allowing the very nature of God to overtake our hearts.
เรากำลังยอมให้ลักษณะของพระเจ้าหรือนิสัยของพระองค์เนี่ยเข้ามาควบคุมหรือท่วมท้นอยู่ในหัวใจเรา
We are saying that I'm willing to give this away
เรากำลังบอกว่าเราเนี่ยยินดีเลยเต็มใจที่จะทิ้งสิ่งนี้ออกไป
because this is not everything in my life.
เพราะว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ได้แบบมีความสำคัญที่สุดในชีวิตของ ฉัน
And I'm willing to obey God in being generous
เพราะว่าฉันเนี่ยเต็มใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องของการเป็นคนมีน้ำใจ
because God is my God and God is the true source.
เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของฉันและพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นแหล่งที่แท้จริงของชีวิตฉัน
And when we believe He is the true source,
และเมื่อเราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งที่แท้จริง
we're able to obey Him in the area of generosity or giving.
เราก็กล้าและก็เต็มใจที่จะเชื่อฟังพระองค์ในสิ่งที่พระองค์สอนเราในเรื่องของการเงินหรือการเป็นผู้ให้